ฮอดฤดูกาลกรีดยาง ยามสิได้เงินเขา แต่ว่าก็อุปสรรคก็คือฝนตกนี่แหละพี่น้องเอ้ย ชาวสวนยางเนาะ ป่ายาง ยามได้ขายได้หยังก็คืออยู่ ยามบ่ได้กรีดก็ขาดรายได้ หญ้าหลาย ก็เลยมาฉีดยาครับ ต้นกะเดาน้อยนกมันเอาหน่วยมากิน เกิดหลาย เกิดเองก็หลาย มาฉีดยาก็ใช้เครื่องตัดหญ้าตัดมันก็ป่งมาใหม่ ก็ตาย ตายคราวเดียวก็ป่งมาใหม่ ก็เลยฉีดยา นี่ก็ยางมีดเดียว มีดเดียวก็ถือว่าออกดีอยู่ครับ อันนี้บ่ได้ใช้ยาเร่ง ยางมีดเดียวเด้อครับนี่ ได้เกือบครึ่งถ้วยอยู่เด้อ ถือว่าออกดีอยู่ นี่เกินครึ่งถ้วยเลย อันนี้บ่ได้ใช้ยาเร่งเด้อครับ เคยใช้ห้าเปอร์เซ็นต์เทื่อหนึ่ง คิดได้ก็สงสารยางบ่อยากมันออกหลายเกินไป กรีดตามธรรมชาตินี่ล่ะ อาศัยใช้ฮอร์โมนบำรุงหน้ายางเดือนละครั้ง เน้นที่ว่าบ่เป็นยาเร่งนะครับ ก็ออกดีอยู่เด้อ ของสัปดาห์นี้ครับ เพิ่งได้มีดเดียว ฝนก็ตก ฝนตกก็บ่ได้กรีดยางแล้ว เห็ดปวกก็บ่ออก หม้องเคยออกก็บ่ออก ปกติก็บ่เคยฉีดยาดอกครับ มีแต่ตัดเอา แต่ว่าตัดแล้วมันก็ป่งมาใหม่ บ่ไหว อดฉีดบ่ได้ สิเกิดหยังขึ้นก็บ่เป็นหยังดอกติ นี่ก็พันหกร้อย หญ้าคามันหลายครับ ทางใต้ ตัดแล้วก็ป่ง ตัดแล้วก็ป่ง บ่ไหว ฉีดยาเอาเลย ฝนตกเมื่อคืนก็บ่ได้กรีด นี่ก็ยางป่าน้อย ป่านี่ก็เป็นพันธุ์สองห้าหนึ่งครับ ตัวนี้ก็เหลืออยู่ประมาณสองร้อยกว่าต้น ได้ใส่ปุ๋ยเดี๋ยวสิได้ฉีดยาซ้ำอีกรอบหนึ่งอยู่ ฉีดรอบแรกตายบ่ดีปานใด ฉีดบ่ถึงช่วงกลางมัน ฉีดบ่ถึงช่วงกลาง สิได้ย่างฉีดอีก หญ้าก็งามงาม ให้เพิ่นมาตัดเอาหญ้างัวเทื่อหนึ่งแล้วล่ะครับ เพิ่นตัดออกก็มาฉีด ชมสวนยางครับพี่น้องเอ้ย ฤดูฝนก็บ่ค่อยได้กรีดครับ